สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบปฏิบัติการ webOS สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Smart TV ของ LG TV ในปี สองพันสิบหก ครับ ถามว่า webOS สามจุดศูนย์ มีความพิเศษอย่างไรนะครับ ก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า webOS เนี่ยก็ขึ้นชื่อลือชาเลยนะครับ ในเรื่องของการใช้งานง่ายนะครับ ใครๆก็ใช้ได้ มาในปีนี้นะครับเขาก็มีคอนเซปต์ที่เรียกว่า make ที วี simple for family นะครับ หรือว่าให้การใช้งานของทีวีนั้นง่ายดายนะครับ สมาชิกทุกคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณหนูๆเนี่ยก็ใช้งานได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าใช้งานง่ายอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ Magic Remote แบบใหม่นะครับ แน่นอนว่าการ control ของมันเนี่ยสามารถใช้เป็น Air Mouse ได้นะครับในลักษณะนี้นะครับ และยังสามารถใช้ควบคุมกล่อง Set Top Box ได้อีกด้วย ซึ่งตัวทีวีนะครับก็มีแอปพลิเคชันมากมายนะครับ ทั้งไทยและเทศเนี่ยให้เราเลือกดาวน์โหลดแล้วก็เอามาเล่นได้นะครับ และแอปพลิเคชันเกมนะครับ อย่างพวกเกมบาสเกตบอลนี่เกม Slam Dunk นะครับ ก็สามารถใช้ Magic Remote นะครับในการควบคุมนะครับนี่ครับเล่นชูตบาสแบบนี้ได้เลยนะครับ จุดที่ สอง นะครับก็คือฟีเจอร์ Magic Mobile Connection นะครับหรือว่าการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของท่านเข้ากับทีวีนะครับ โดยการโหลดแอปพลิเคชันที่เรียกว่า LG TV Plus นะครับจะทำให้เราสามารถแชร์คอนเทนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคลิปอ่ารูปภาพนิ่งหรือว่าเพลงเนี่ยขึ้นไปเล่นบน LG Smart TV ได้ครับ
Tell me why 왜 맘이 맘이 자꾸 흔들리니
ข้อต่อไปนะครับก็คือฟีเจอร์ที่เรียกว่า Magic Zoom นะครับ เปรียบเสมือนแว่นขยายฮะสามารถขยายภาพนะครับ ซูมภาพได้กำลังสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการขยายจุดๆที่เราอยากจะเห็นรายละเอียดให้ชัดเจนขึ้น ข้อต่อไปนะครับก็คือการทำงานแบบ multitasking นะครับ หมายถึงยังไงนะครับ multitasking ก็คือในกรณีถ้าเราเปิดแอปพลิเคชันแรกนะครับ แล้วเราอยากจะเข้าไปที่แอปพลิเคชันที่สองเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกดปิดแอปพลิเคชันแรกนะครับ เราก็เข้าแอปพลิเคชันที่ สอง ไปเล่นได้เลยนะครับ โดยเมื่อเรากลับไปเล่นแอปพลิเคชันเดิมเนี่ย มันก็ยังคงเล่น continue ต่อเนื่องเลยนะฮะ จากจุดจุดเดิมที่เราเล่นค้างไว้ และสุดท้ายนะครับก็คือฟีเจอร์ Multi View ครับ ที่จะช่วยให้เราสามารถรับชมคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยจากแหล่งสัญญาณได้ถึง สอง แหล่งสัญญาณพร้อมกัน
I, I don't see how that's.
และนี่ก็คือ webOS สามจุดศูนย์ นะครับ ระบบปฏิบัติการเวอร์ชันล่าสุดจาก LG Smart TV ครับ